สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมการติดตั้งบ้าน2ห้องนอนนะครับ หลังนี้เรามาลงที่ บ้านกู่กาสิงนะครับตำบลกู่กาสิงอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตัวนี้มีศาลามาด้วย1หลังนะครับ แล้วก็มีบ้าน2ห้องนอนที่ผมลงไว้ในคลิปก่อนนะครับ หลังนี้ราคา 320,000นะครับ รวมส่งไม่รวม กระเบื้องสุขภัณฑ์แล้วก็บันไดนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งเพิ่ม ของคุณพี่ทิติรัตน์นะครับ พี่ทิติรัตน์สั่งเพิ่มเป็นกระเบื้องและสุขภัณฑ์นะครับเพิ่มไปอีก 25,000นะครับแล้วก็มีบันไดหน้าเป็นไม้ประดู่นะครับเพิ่มไปอีก 5,000นะครับ ตอนนี้ช่างกำลังจะทำการยกนะครับยกแล้วก็ใส่เสาปูนที่ลูกค้าเตรียมไว้นะครับ หลังนี้ลูกค้าจะยก 1.50 เมตรนะครับ เดี๋ยวทีมงานช่างจะทำการยกแล้วก็ติดตั้งเสาให้นะครับจะเป็นการติดตั้งตัวบ้านก่อนนะครับ ตัวบ้านแล้วก็ค่อยมาติดตั้งตัวระเบียงนะครับ ระเบียงจะอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นระเบียง เดี๋ยว ตอนประกอบระเบียงเดี๋ยวผมมาถ่ายอีกทีแล้วก็ตอนเสร็จนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปมา ให้เพื่อนดูต่อเลยนะครับ ครับผม